โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นะฮะ ปกติก็จะอัดเป็นเย็นวันอาทิตย์แหละ แต่วันนี้เป็นเย็นเช้าวันจันทร์แทนแล้วกันนะฮะวันนี้ก็จะมาแบ่งปันความรู้นะของวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับ ในการเทรดทองและเทรด silver นะฮะ ว่าจะไปทิศทางไหนการทำกำไรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะโอเคเดี๋ยวขอ อนุญาตเปลี่ยนหน้าจอนิดนึงโอเคมาละ เราก็จะมาเริ่มใน time frame month เหมือนเดิมนะฮะ time frame month เหมือนเดิมเดี๋ยว โอเค มาเริ่มกันเลยครับ อาทิตย์ที่แล้วนะมันอยู่นี่นะครับ โอ้โหอาทิตย์ที่แล้ววัน อาทิตย์ที่แล้วหรืออาทิตย์ก่อนหน้านั้นอ่ะ เส้น RSI โผล่ขึ้นมา บน 55 เห็นปะ แล้วพองกหัวขึ้นสูงเลิกเยอะมากเลย จากความเห็นของผมเนาะ เดี๋ยวนะขออนุญาตแว่นเป็นฝ้า มามันก่อนไปทีละขั้นตอนก่อนนะครับ ขออนุญาตซูมเข้าอีกนิดนึง นะ ตอนนี้ถึงแนวต้านพอดี ต้านมัน ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยสำหรับ คนที่ชอบเสี่ยงในระยะสั้น รับมัน ได้กรอบแล้วมันนะครับ ด้านบนก็ตรงนี้เลย ยาวไปหน่อย มาวิก ออกนิดนึง ซึ่งเมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เรา ลากเส้น จุดนี้นะฮะเป็นเส้นทะแยงมันเกิด reversal เรียบร้อยแล้ว ก็คือจุดนี้แหละจุดนี้แหละนะฮะเราไหนเราลองมาลากให้ดู นี่ไงตามนี้เลย เกิด reversal เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเรามาลาก เส้นเดียวกันกับเหลืองเลยรับตัวนี้นี่ โอเค ต้านของวิกก็เส้นเดียวกันกับเหลืองนะฮะเส้นบนแล้วก็รับด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเค เราได้เส้นแล้วเราได้กรอบเหลืองกับตัวนี้ละ ในความคิดผมเนาะ ในความคิดผมในกรณีนี้ก็คือผมอะชอบสายสวนอยู่แล้วนะฮะสายสวนทางนะครับสายสวนทาง <laughs> ก็คือตอนนี้ถึงต้านแล้ว อีกไม่กี่จุดเองน่าจะพันกว่าจุดอะถึงต้าน ซึ่งผมไม่มั่นใจหรอกว่ามันจะขึ้นไปถึงหรือทะลุยาวไปเลยนะฮะแต่ถ้าในกรณีถ้ามันขึ้นไปจริงๆนะครับ ยาวเลยครับ นะยาวเลย เส้นต่อไปของวิกใช่ไหมเส้นนี้ครับ เส้นนี้ นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันต่อนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าเรามาดูใน 10 week เนี่ยผมได้แผนของผมแล้วเอาตัวนี้ออกไปก่อน ลายตา นะฮะผมได้แผนของผมแล้วเนี่ยผมจะเล่น sell แถวๆนี้แหละนะ เพื่อให้ SL สั้น นะอัตราเสี่ยงก็น้อยลงนะครับหรือถ้าขาดทุนก็ขาดทุนน้อยลงนะครับ sell จุดนี้เลยนะครับเข้ามาดู day ขอเส้นรับให้ wick หน่อยสักหน่อยหนึ่งเอาเส้นตรงนี้แล้วกันนะครับเส้นรับ wick โอ้โหตรงนี้พอดีเลย สมมติถ้ามันลงมาก็ลงมาแถวๆนี้ใช่ป่ะเด้งขึ้นไปโอ้ตรงนี้แข็งแกร่งนะโอเคจุดตัดตัวนี้แข็งแกร่งนะครับ มา day นะ day โอเค day ก็เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เส้น day เส้นนี้แล้วกันเส้น day ปึ๊บ เริ่มมัวๆขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วนะ เส้น day หนึ่งนะครับ แล้วก็ day 2ตรงนี้โอเคพอ จะลายตาแล้วเพราะงั้นกรอบที่เราเล่นตอนนี้ก็คือกรอบเหลืองตรงนี้ นะครับกรอบเหลืองตรงนี้ถึงนี่นะฮะ แล้วจากเส้นปัจจุบันมาจนถึงตรงนี้ใช้ประมาณ 1,000 จุดถึงแนวต้านนะแนวต้าน อย่าลืมนะ เส้นสีเหลืองนี่เป็นแนวต้านมันใช่ไหมก็คือมีความแข็งแกร่งที่สุดนะฮะ รองลงมาก็จะเป็นสีชมพูก็คือแนวต้าน wick นะฮะแข็งแกร่งรองลงมาแนวต้าน day สีแดงนะครับแข็งแกร่งรองลงมานะเพราะงั้นผมให้เปอร์เซ็นต์ ความแข็งแกร่งของแนวต้าน ตัวมันเนี่ยสูงหน่อยนะครับ ก็หมายถึงว่าถ้ามันมาถึงเส้นเนี้ยผมคาดว่า สัก 60% อะยังไงก็คาดว่า 60% อะสูงกว่าอยู่แล้ว 10% นะฮะ ยังไงก็ต้องมี traffic เด้งลงมาหน่อย นะ ลงมาถึงเส้นสีชมพูนี่ไหมหรือไงก็เราอาจจะลองมาดู Fibo กันอีกทีหนึ่ง ถ้าจากตรงนี้นะเส้นสีชมพูพอดีหรือถ้ามันขึ้นมาสุดนี้ก็โอเค เส้นสีชมพูพอดีเห็นไหมฮะ อาจจะลงมาถึงเส้นสีชมพูนะครับ โอเคเอาออกไปลายตานะฮะ โอเคเรารู้แล้วตอนนี้เราวางแผนแล้วเพราะว่าอีก1,000 จุด นะครับกะเล่นได้แล้วหรือมันอาจจะขึ้นไปถึงสูงกว่า สักหน่อยหรืออาจจะเด้งลงมาก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่คาดการณ์อะเวลาทองลงอะโดนทุบแรงนะครับเวลาทองลงโดนทุบแรง เวลาขึ้นเนี่ยมันมักขึ้นแบบเอื่อยๆ แต่ลงเนี่ยลงแบบแรงๆนะครับลองดูนะ โอเคง่ายๆเลยมา H4 H4 ก็เห็นอย่างชัดเจนแล้ว ตัวนี้ยังขึ้นแบบแข็งแกร่งอยู่นะครับถ้าใครดูทฤษฎี Dow Theory ประกอบไปนะฮะลงมาขึ้นนะขึ้นขึ้นลงมาลงมาย่อเห็นไหมย่อลงมาไม่ถึงตรงนี้นะขึ้นแข็งแกร่งมากตอนนี้นะครับ ขึ้นไปนะ4ชั่วโมงโอ้โหตั้งแต่เปิดตลาดเช้ามาแท่งนี้ขึ้นแบบแข็งแกร่งมากเห็นไหม ขึ้นแบบแข็งแกร่งมากนะครับ โอเค ผมจะไม่ดูเส้น4ชั่วโมงแล้วนะดูเส้นสีชมพูเป็นหลักเลยพอด้านล่างตรงนี้ก็ขึ้นแบบแข็งแกร่งเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยมันเหยียบขึ้นแบบแข็งแกร่งมากเลย1ชั่วโมงนะ1ชั่วโมง M15 คือตอนนี้ก็ถ้าจริงๆแล้วใครที่M15 เพื่อเข้าใช่ไหมถ้าใครจริงๆแล้วที่อ่านเกมไปแล้วมองไปแล้วเฮ้ยยังไงมันก็ต้องโดนตบลงนะจะเข้าออเดอร์ไม้เล็กๆไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้คือไม้ออเดอร์ sell นะครับแล้วพอมันขึ้นไปอีก ก่อนถึง1,000 จุดเนี่ยเราก็เล่นเป็นตัว martingale ก็ได้นะครับเล่นเป็น martingale ก็ได้ จะได้ ไม่ต้องรีบร้อนเกินไปนะครับ เดี๋ยว ผมลองดูเงินในบัญชีกันดิมีเงินป่ะ เดี๋ยวจะเข้าออเดอร์ให้ดูเลยอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ โอ้โห ไม่มีเดี๋ยวเติมมาเดี๋ยวเติมมาไม่มีปัญหา นะฮะโอเค ก็ตามนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้ก็คือเข้าออเดอร์ไปเลยนะฮะเข้าออเดอร์ sell ไปเลยนะครับ1,000 จุดครับถึงนี่นะฮะหรือถ้ามันขึ้นไปสูงสุดอีกก็ต้องทำใจนะฮะทำใจยอมรับเสียนะครับสายสวนเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะสายสวนเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วถ้าได้กำไรมาแล้วนะฮะก็รู้จักพอเพียงไม่จำเป็นต้องเอาลงต่ำสุดก็ได้นะครับ พอแค่ไหนก็พอแค่นั้นนะฮะรู้จักพอเพียงนะครับโอเค ของ ทองก็เท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวต่อไปเราไป silver กันนะครับ silver กัน